พระธรรมอิสยาห์บทที่ 42 พระสัญญาของพระเจ้าเกี่ยวกับผู้รับใช้ของพระองค์ ดูเถิดผู้รับใช้ของเรา ผู้ที่เราค้ำชู ผู้ที่เราได้เลือกสรรไว้ ซึ่งเป็นผู้ที่จิตวิญญาณของเรายินดี เราได้มอบวิญญาณของเราไว้บนเขา เขาจะนำความยุติธรรมออกไปสู่บรรดาประชาชาติ เขาจะไม่ร้องเรียกหรือตะโกนเสียงดัง ไม่แม้แต่จะทำให้ได้ยินเสียงของเขาที่ตามถนน ไม้อ้อที่หักลงเขาจะไม่หักออก และไส้ตะเกียงที่ริบหรี่เขาจะไม่ดับมัน เขาจะไม่ทำร้ายคนเหล่านั้นที่อ่อนแอและกำลังทนทุกข์ เขาจะนำความยุติธรรมออกมาอย่างสัตย์ซื่อ เขาจะไม่หมดกำลังใจหรือถูกบดขยี้ในวิญญาณ เขาจะอดทนจนกว่าเขาจะได้รับการสถาปนาอย่างยุติธรรม บนแผ่นดินโลกและดินแดนชายฝั่งทะเลจะรอคอยกฎหมายของเขาอย่างจดจ่อ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าองค์จอมเจ้านายได้ทรงตรัส พระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และขึงพวกมันไว้ ผู้ทรงขยายแผ่นดินโลกและมันได้ออกผล ผู้ทรงประทานลมหายใจแก่มนุษย์บนแผ่นดิน และวิญญาณแก่คนเหล่านั้นที่เดินอยู่บนแผ่นดิน เราคือพระเจ้า เราได้เรียกเจ้าเมสสิยาในความชอบธรรม เพื่อวัตถุประสงค์อันชอบธรรม เราจะนำเจ้าไปด้วยมือของเรา และเราจะคอยมองดูอยู่เหนือเจ้า เราจะตั้งเจ้าตามพันธสัญญาที่มีต่อชนชาติอิสราเอล ดังแสงสว่างไปสู่ประชาชาติ เพื่อเปิดตาของคนตาบอด เพื่อนำบรรดาผู้ที่ถูกจองจำออกมาจากคุกใต้ดิน และคนเหล่านั้นที่นั่งอยู่ในความมืดออกจากที่คุมขัง เราคือพระเจ้า นั่นคือชื่อของเรา เกียรติของเราจะไม่ยกให้แก่ผู้ใด แม้แต่คำสรรเสริญของเรา เพื่อแกะสลักบรรดารูปเคารพ แท้จริงแล้ว สิ่งต่างๆในอดีตได้ผ่านพ้นไปแล้ว ในตอนนี้เราประกาศถึงสิ่งใหม่ๆ ก่อนที่พวกมันจะงอกขึ้น เราประกาศพวกมันแก่เจ้าแล้ว จงร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระเจ้า จงร้องเพลงสรรเสริญแด่พระองค์จากที่สุดปลายแผ่นดินโลก เจ้าที่ลงไปสู่ทะเล และทั้งสิ้นที่อยู่ในนั้น เจ้าบรรดาหมู่เกาะต่างๆ และบรรดาชายทะเล และให้คนเหล่านั้นที่อาศัยอยู่ จงร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ จงให้ถิ่นทุรกันดารและเมืองต่างๆ ยกเสียงของพวกมันขึ้น คือบรรดาหมู่บ้านที่ชาวเคดาอาศัยอยู่ จงให้พลเมืองของเสลา ตะโกนร้องด้วยความชื่นชมยินดี ให้พวกเราร้องตะโกนจากบนยอดภูเขาทั้งหลายด้วยความชื่นบาน จงให้พวกเขาถวายเกียรติแด่พระเจ้า และประกาศการสรรเสริญของพระองค์ ตามหมู่เกาะต่างๆ และตามชายฝั่งทะเล พระเจ้าจะทรงนำหน้าไปเหมือนอย่างนักรบ พระองค์จะทรงปลุกความกระตือรือร้นเหมือนอย่างบุรุษแห่งสงคราม พระองค์จะทรงยกเสียงร้องของสงคราม พระองค์จะทรงมีชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ในการต่อสู้กับบรรดาศัตรูของพระองค์ ผู้คนที่ตาบอด เราได้นิ่งเงียบมานาน เราได้สงบอยู่ และเราได้ยับยั้งตัวของเราเอง บัดนี้เราจะคร่ำครวญเหมือนอย่างหญิงที่จะคลอดบุตร เราจะหายใจเข้าและออกพร้อมกัน เราจะทิ้งบรรดาภูเขาและเนินเขาต่างๆให้ร้างเปล่า และพืชผลของพวกมันทั้งหมดต้องเหี่ยวเฉาไป เราจะทำให้แม่น้ำสายต่างๆให้เป็นชายฝั่งทะเล และทำสระน้ำให้แห้งไป เราจะนำบรรดาคนตาบอดไปในทางที่พวกเขาไม่รู้จัก เราจะแนะนำพวกเขาในเส้นทางที่พวกเขานั้นไม่รู้ เราจะทำความมืดให้เป็นความสว่างต่อหน้าพวกเขา และสถานที่ต่างๆที่ไม่ราบเรียบให้เป็นที่ราบ สิ่งเหล่านี้เราจะทำเพื่อพวกเขา และเราจะไม่ละทิ้งทอดทิ้งหรือลบล้างพวกเขา คนเหล่านั้นที่วางใจในบรรดารูปเคารพที่แกะสลักไว้จะถูกทำให้หันกลับมา และจะถูกทำให้อับอายอย่างยิ่ง ใครเล่าที่กล่าวว่าให้หล่อรูปเคารพท่านเป็นบรรดาพระเจ้าของพวกเรา จงฟังเถิดเจ้าคนหูหนวก และจงมองดูเถิดเจ้าคนตาบอด เพื่อที่เจ้าอาจจะได้มองเห็น ใครกันที่ตาบอดนอกจากอิสราเอลผู้รับใช้ของเรา หรือหูหนวกอย่างเช่นผู้สื่อสารของเราที่เราได้ส่งไป ใครเล่าที่จะตาบอดเหมือนอย่างคนนั้นที่อยู่อย่างสงบกับเราตามพันธสัญญาที่มีความผูกพัน หรือตาบอดเหมือนอย่างผู้รับใช้ของพระเจ้า เจ้าได้เห็นอยู่หลายสิ่งหลายอย่าง แต่เจ้าไม่สังเกตพวกมัน หูของเจ้าเปิดอยู่ แต่ไม่มีใครได้ยิน พระเจ้าทรงพอพระทัยในความชอบธรรมของพระองค์ เพื่อทำให้กฎหมายของพระองค์ยิ่งใหญ่และพิสูจน์แล้วว่ารุ่งโรจน์ แต่นี่คือชนชาติที่ถูกปล้นและคดโกง พวกเขาทั้งหมดติดอยู่ในรู หรือถูกซ่อนไว้อยู่ในคุกต่างๆ พวกเขากลายมาเป็นเหยื่อที่ไม่มีใครช่วยพวกเขาได้ และฟอนเฟะ จนไม่มีใครกล่าวว่าส่งพวกเขากลับคืนมาเถิด ใครบ้างที่อยู่ท่ามกลางเจ้าจะฟังในสิ่งนี้ ใครเล่าจะฟังและให้ความสนใจในเวลาที่จะมาถึง ใครกันที่มอบยาโคบไว้ให้ฟอนเฟะ และอิสราเอลให้กับบรรดาผู้ที่เข้ามาปล้น ไม่ใช่พระเจ้าหรือ เพราะพระองค์ทรงต่อสู้กับพวกเราที่ได้กระทำบาปต่อพระองค์ คือใครคนนั้นที่ไม่ปรารถนาจะเดินในเส้นทางต่างๆของพระองค์ และใครคนนั้นที่ไม่เชื่อฟังต่อกฎหมายและคำสั่งสอนไม่ใช่หรือ ด้วยเหตุนี้เอง พระองค์จึงทรงเทพระพิโรธอย่างรุนแรง และสงครามที่โหดร้ายลงมาบนอิสราเอล และกลืนกินเขาเข้าไปในไฟ แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจถึงบทเรียนของการกลับใจที่ได้สอนผ่านชัยชนะของคนอัสซีเรีย มันเผาผลาญเขา แต่เขาก็ยังไม่ใส่ใจ